ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เผาคางคกกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตายนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ เพราะว่าเตรียมไม่ค่อยทันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนประกอบของ การประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ นี่เลยครับ ธูป แล้วก็เทียนครับ แล้วก็มีพระคุณเจ้านั่งสี่รูป แล้วก็มีรูปของคางคก แล้วก็มีดอกไม้ตั้งบนโลงครับ แล้วก็โลงศพของคางคก ครับ แล้วก็ขาตั้งโลงครับ ครับ อันดับแรกเราจะมาจุด ธูปเทียนก่อนนะครับ ครับ แล้วก็จะมาจุดเทียนก่อนครับ ครับ เราก็จุดเทียนแล้วนะครับ เราจะมาจุดธูปกันครับ เอ้ย ดับนะครับ เดี๋ยว ครับ จุดเทียนแล้วนะครับ เราก็จะมาจุดธูปกันต่อครับ เทียนก็ดับอีกแล้ว เดี๋ยวครับ ไม่รู้เป็นอะไรคอยจะดับ เป็นทุกคลิปเลย เดี๋ยว ครับ เราก็จุดเทียนธูปแล้วนะครับ อ่า ก็ไม่มีการทอดผ้า เราก็จะดอกไม้ลงครับ ฌาปนกิจเลยนะครับ ดูธูปนี่ ครับ เดี๋ยวเราก็จะยกโลงลงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาเลยครับ นี่นะครับศพของคางคก ก็ นอนอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดประตูเตากันเลยครับ นี่นะครับ เราก็ได้ใส่ไม้ สองท่อนใหญ่ๆ ก็ไม้รอง ข้างล่างอีกนะครับ ใส่น้ำมันไป น้ำมันโซล่าครับ ที่เราใส่ขวดเการ้อนจะได้ประหยัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปในเตาเดี๋ยวราดอีก หมดไปก่อน ครับเดี๋ยวเราถอดฐานเลยนะครับ นี่ครับ ดูดิ เก้าสองหกนะครับเก้าสองหกไปซื้อหวยได้ครับ อ่า ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ เผาสองศพเลยครับ ก็เป็น ศพของ อะไรน่าที่เผาไปเมื่อวานเนี่ยอ๋อศพของผึ้งนะครับ แล้วตอนเย็นก็เผาอีกเป็นคางคกเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป อ่าเดี๋ยวเราเอาศพใส่เตาเลย เราต้องกระดกอย่างนี้นะครับ ที่เราไม่เอา ฟืนไว้ข้างหน้าอีกท่อนหนึ่งเพราะว่า มันเข้าไม่ได้ เราต้องกระดก นะครับกระดกอย่างเงี้ย เราก็กระดกขึ้น อ่ะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหม อ่ะ แล้วก็ อันนี้นี่ครับแล้วก็จี้ไฟ เอ้า แล้วก็ใส่ไปในโลง นี่ครับ ก็ติดแล้วนะครับเริ่มติดแล้ว ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ข้างล่าง ครับ เดี๋ยวเราจุดข้างล่างก่อน เดี๋ยวไฟดับ เนี่ย ก็ลุกแล้วนะครับ อืม ขออนุญาตนะครับ ปิดประตูเตาเลยนะครับ เนี่ย โอ้ก็ไฟก็แรงมากเลยนะครับ โอ้ ไฟแรงมาก เนี่ยครับ ควันก็ไม่มีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ